สวัสดีครับ ช่อง Plug Studio นะครับ วันนี้ก็จะมา วันนี้มาแบบ ทดลองเป็นทำคลิปสอนคลิปแรกนะครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรด้นไปเรื่อยเลย ไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากมายนะครับ ก็จะ เป็นการสอนเทคนิคการใช้เว็บ แต่งเพลง SUNO AI นะครับผม ก็ ถ้าเป็นแบบเบสิกพื้นฐานเดี๋ยวลอง ง่ายๆเลยแบบมือใหม่ทดลองใช้นะครับผมสมมุติว่า เราไปที่ SUNO AI เนี่ยนะครับ search Google ว่า Suno มันก็จะอยู่ลิงก์ที่1เนี่ยแหละครับ หรือว่า จะพิมพ์ก็ได้ครับ suno.com กดเข้าไป และ เราก็ทำการล็อกอินด้วย Gmail ก็ได้ครับ ง่ายๆ กดเข้าไปปุ๊บ นี่วันนี้เนี่ยช้านิดนึงนะฮะ ถ้า basic เลยแบบ คิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยครับ ก็ลองทดลอง มืออันนี้พูดถึงมือใหม่ก่อนเนาะถ้าใครเป็นแล้วก็skip ข้ามไปช่วงครึ่งวิดีโอหลังก็ได้นะครับ มือใหม่ก็คือเปิดเข้ามาล็อกอินเสร็จปุ๊บ ถ้าไม่มีไอเดียอะไรเลย แล้วก็ ใช้แบบ simple เลยนะครับ ใส่รายละเอียดเพลงเข้าไปที่อยากได้แบบคร่าวๆแบบอยากได้เพลงประมาณไหน สมมุติอยากได้ฮิปฮอป ฮิปฮอป อะไรอะ happy <laughs> มั่วจัดจัด fun ตรงนี้ก็ ถ้าเท่านี้มันก็จะแต่งมาให้เลยครับอาจจะมีเนื้อร้องนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเราอยากได้เพียงแค่ดนตรีบรรเลง เราก็ติ๊กตรงนี้ครับ Instrumental แล้วก็กด create เดี๋ยวลองแบบ ให้มันแต่งเนื้อเพลงมาให้ด้วยนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ กดเข้าไปก็ รอไม่นานประมาณ 1 นาที 2 นาทีไม่เกินนี้ ที่จริงไม่ค่อยอยากกดเนี่ยมันเสียเครดิต เพราะว่าผมทำแบบเติมเงินไว้ แต่ว่าเดี๋ยว test ให้ดูนะครับ โอเค ก็รอสักครู่ครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว อันนี้ถ่ายยาวๆเลยนะ ไม่ตัดเลยนะ เนี่ยรอประมาณ 1 นาที ครับผม เนี่ยครับ มันก็จะ นี่เห็นไหม อันนี้คือยังไม่เสร็จนะกำลัง ประมวลผลอยู่นะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือมีแต่งเนื้อร้องมาให้ใช่ไหมครับ I got my kicks on the pavement ประมาณนี้นะ โอเค แต่งมาให้ 2 เพลง จะเป็นเนื้อเพลงเดียวกัน แต่ว่า ทำนองเพลงจังหวะเพลงต่างกันนะครับ อันนี้ลองฟังคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ที่ได้
I got my kicks on the pavement, feeling fly, sun in the sky, not a cloud going by. My hoodie's loose, my moves on.
อ๋อเสียงดังโอเวอร์ไปปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Audio Desktop ประมาณนี้ ลองอีกเพลงหนึ่งที่Suno เขาแต่งมาให้นะครับ
I got my kicks on the pavement, feeling fly, sun in the sky, not a cloud going by. My hoodie's loose, my moves on cruise, smiling wide, got nothing to lose. Hey, bounce to the beat, feel it in your feet, clap your hands, yeah, life's a treat. Bounce.
โอเค สนุกเฉยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบ auto จัดๆนะครับ ต่อไปแบบ custom นะครับ ก็คือเราแต่งเนื้อเพลงมานะครับ ก็แต่งเองก็ได้ใช้ ChatGPT ช่วยแต่งก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็กำหนดสไตล์เพลงนะครับ เนี่ยสมมุติเห็นไหม ตัวอย่างที่เขาตัวอย่างมาให้นะครับ มี Indie Electronic ความเร็วเท่าไหร่ 120 BPM ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะกดตัวนี้ก็ได้ กด Rap มีอะไรกัน Emotional ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆเกริ่นนำสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ทีนี้มาพูดถึงไอ้ที่ว่า เทคนิคส่วนตัวอะไรประมาณนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือผมก็พยายามปั้นช่องเพลงบรรเลงอยู่นะครับ ผมก็ ด้วยความที่ไม่ได้เก่งดนตรีก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า เพลงเนี้ยมันควรจะเรียกว่า เพลงประเภทไหนจังหวะอะไรเครื่องดนตรีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องให้AI ช่วยนะครับ ช่วยในการวิเคราะห์เพลงนะครับ สมมุติว่าโจทย์ของผมคืออยากจะสร้างเพลงบรรเลงที่ เป็นลักษณะเหมือนเพลงนี้นี่ผมเตรียมไว้ละ นี่นะนี่ ตีหนึ่งที่คูเมืองอิลสลิกนี่นะครับ เนี่ย
คงมีความหมายถ้าฉัน Need this money ain't gonna lie.
เนี่ยผมอยากได้จังหวะแบบประมาณนี้แบบ ใสๆ แบบปานกลาง soft ๆเบาๆแบบโยกเบาๆอะไรเงี้ยแต่ผมไม่เก่งดนตรีผมไม่รู้ว่ามันคือเพลงแนวเพลงอะไรจังหวะเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมก็วิธีการนะครับคือ มาตรงนี้เลยนะครับ กดแชร์ แล้วก็มาคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จไปที่ ผมถนัด Gemini นะช่วงนี้ นี่นะเราก็ ตอนแรกเราก็บิวมันก่อนนะครับว่า ต้นในเปิดสนทนามาใหม่เลยก็ได้นะครับแล้วก็บอกว่า ให้ไอตัว AI เนี่ยเป็นนักวิเคราะห์เพลงมืออาชีพเวลาที่เราส่งลิงก์เพลง YouTube ให้ แล้ว AI เนี่ย ต้องวิเคราะห์ แนวเพลงให้เราแล้วก็สร้าง prompt ให้เราด้วยนะครับผมเนี่ยผมก็สั่งมันมาหลายเพลงละจนมันชินแล้วว่าผมสั่งประมาณไหนนะครับ นะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองสั่งเพลงนี้ให้ดูนะครับอันนี้ที่จริงสั่งไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวสั่งให้ดูใหม่ โอเค ตอนแรกเราก็วางลิงก์ไปก่อนก็ได้ วางลิงก์ไปก่อนแล้วก็ก๊อปคำสั่ง คือผมสั่งมาหลายรอบแล้วนะ เจ้า AI มันก็ชินกับ ในช่องสนทนานี้แล้วว่าผมจะสั่งประมาณไหน ถ้าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ต้องเหมือนกับว่าเป็นการ train มันเนาะ คือแบบค่อยๆสั่งไปแล้วก็พอมันตอบไม่โดนใจแล้วก็พิมพ์ใหม่ เอ้ย ให้ตอบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนี่ครับ อันนี้นะ จนผม train มาล่าสุดคือวิเคราะห์เพลงนี้และขอ prompt เพื่อนำไปสร้างเพลงบรรเลงสไตล์ work music หรือ study music นะครับ แล้วเราก็แปะลิงก์เพลง ตีหนึ่งที่คูเมืองไปนะครับ ก็คือลิงก์นี้ กดวิเคราะห์ เราจะกดรวดเร็วหรือว่ากด แบบวิเคราะห์ด้วยอันเนี้ย3 3 Pro นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ไอ้สร้าง prompt นี้มันไม่ได้ยากเอาแบบรวดเร็วดีกว่านะครับนะกดไป กดไปปุ๊บ มันก็วิเคราะห์มาครับ เนี่ยเพลงที่คุณเลือกมาคือเพลงตีหนึ่งที่คูเมืองอิลสลิก เอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความฮิปฮอป R&B มีความแบบ lo-fi groove นุ่มนวลเหมาะกับ ทำเป็น work and study music เป็นการเลือกที่ชาญฉลาดมาก มันก็อวยเราไปประมาณนั้น วิเคราะห์เพลงฮิปฮอป slow tempo ประมาณ 70-85 BPM ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้สนใจ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่มันก็จะ บอก prompt เรามานะครับ ในคำตอบนี้มันจะบอกเราสอง prompt นะ คือ prompt หลัก คือประมาณนี้ slow tempo instrumental เนี่ยนะ แต่ว่ามันมี prompt อีกแบบหนึ่งคือ ถ้าเวลาเรา prompt หลักแล้วเราไปสั่งใน Suno เนี่ย บางที Suno มันจะคิดว่า prompt เนี่ยมันยาวเกินไป มันจะ generate เพลงไม่ได้ มันจะสร้างเพลงไม่ได้ นี่ เจ้าตัวนี้มันก็ฉลาด มันทำ prompt สั้นมาให้ด้วยนะครับ เพื่อความกระชับนะครับ เราก็ copy prompt สั้น ก๊อปไปเลย แล้วก็ไปวางที่ Suno นะครับ Suno กลับมาที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Simple แล้วก็กด Instrumental เพราะว่า ต้องการสร้างเพลงบรรเลงนะครับ วางปุ๊บกด create เดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามันจะ เป็นสไตล์เพลงใกล้เคียงกับ เพลงต้นฉบับที่เราส่งให้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง spoil ไว้ก่อนนะครับ <laughs> ว่า บางทีมันก็ไม่ได้ตรงขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็feel อะคล้ายๆอะไรเงี้ยครับ ไม่มากก็น้อยครับผม บอกไว้ก่อนนะครับผม นะแต่บางเพลงบาง prompt ที่เจ้าตัว Gemini ทำให้ในเพลงที่เคยทำมันผ่านมาบางทีก็แบบ ก็ใกล้แล้วก็แบบบางเพลงก็สนุกกว่าด้วยซ้ำก็มีนะฮะ เดี๋ยวรอดูเนี่ยเห็นไหมมันก็พอสั่งว่า instrumental เนี่ยมัน ก็จะไม่สร้างเนื้อเพลงมาให้นะครับ แล้วก็จะมี การแต่ง ชื่อเพลงรวมถึงบอกเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็น prompt คำสั่ง คร่าวๆว่ามันแต่งไปทางไหนเนี่ย perfect for late night focus deep dreamy and mellow warm lofi มานี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาลองฟังกันว่ามีความใกล้เคียงกับ เพลงตีหนึ่งที่คูเมืองของ Illslick หรือเปล่า แต่งมาให้ 2 เพลงนะครับ เพลงที่ 1 ออกมาแล้ว เดี๋ยวฟังกันเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปรับเสียงนิดนึง โอเค ลองดูนะครับ โอเคครับผม อันนี้คือเพลงที่ 1 ที่มันแต่งมาให้นะครับ ลองดูเพลงที่ 2 ว่า จะเป็นยังไงครับ ประมาณนี้นะครับผม ตอนแรกก็เอ๊ะในใจว่าทำไมมันจังหวะเป็นช้าๆนะครับ เพราะว่ามันตั้งว่า 80 BPM นะครับ ก็คือไปทางช้าเลยแหละนะครับ นึกได้ว่า คือใน prompt คำสั่งเนี่ย ผมสั่งว่า ขอ prompt เพื่อนำไปสร้างเพลงบรรเลงสไตล์ Work Music หรือ Study Music นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะดึงจังหวะให้แบบช้าลงให้มันนุ่มนวลเหมาะกับการ แบบเป็นเพลงเปิดคลอในการทำงานหรือว่าการอ่านหนังสือประมาณนี้ ซึ่งถ้าถามผม ที่มันทำเนี่ยมันถูกใจผมไหม ผมก็ว่าถูก เพราะว่า <laughs> ผมต้องการให้มัน soft แล้วก็ slow ประมาณนี้แหละนะครับผม แต่ถ้าอยากให้มันจังหวะดีกว่านี้ เราก็สั่งมันใหม่ก็ได้บอกว่าวิเคราะห์เพลง และขอ prompt แล้วก็แปะลิงก์เลย ไม่ต้องบอกว่าเพื่อนำ ไปสร้างเพลงสไตล์อะไร ก็แปะลิงก์ไปเลย มันก็จะสร้าง prompt ให้ใหม่ หรืออย่างนี้ก็ได้ครับ ก็มาแก้ตรง prompt นี้เลย สมมุติว่าตรงนี้เป็น 80 BPM ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะ สมมุติอยากได้เร็วอะอยากได้เร็วก็ 100 ไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ 100 เอา 100 นะ 100 ก็จะเร็วไปเลยนะ เอา 95 แล้วกัน ลองดูนะครับ 95 นะครับ ก็น่าจะได้จังหวะที่ คึกคักมากขึ้น ครับผม ลองดู ก็รอแป๊บหนึ่งครับ ประมาณ 1 นาที มันก็จะสร้างเพลงให้ใหม่ใช่ไหมครับ แต่งชื่อเพลงแล้วก็บอกรายละเอียดว่าเนี่ย Lo-fi Mellow Synth Melody Soft Rap Steady Deep Warm blah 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 ว่าไปนะครับผม ระหว่างรอเดี๋ยว ถ้ามีคนดูนะ ไม่รู้มีคนดูมากน้อยไง เดี๋ยวจะบอก ในคลิปถัดไปอ่ะนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่ผมทำช่องเพลงเนี่ยนะครับ ก็พอสร้างเพลงบรรเลงมาเยอะๆจำนวนหนึ่งสมมุติ 10-20 เพลงเนี่ย แล้วผมเอาไปทำต่อยังไง ไปสร้างรูปยังไง แล้วก็แบบ การตัดต่อรวมรูปกับเพลงยังไง ให้มันเป็นแบบ list เพลงบรรเลงยาวๆประมาณ 30 นาที 1 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ ถ้ามีคนดูเดี๋ยวทำต่อ <laughs> ถ้าว่ายอดวิวแบบ 1 2 3 4 <laughs> อาจจะไม่ได้ทำนะครับ อันนี้แบบเหมือนเป็นการทดลองอัด OBS ด้วยนะครับ การทดลอง <laughs> ทำในลักษณะคลิปสอนไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้ทำเสร็จแล้ว 1 เพลงครับ เดี๋ยวฟังกันเลยครับ อันนี้คือเราเร่งจังหวะให้มันเร็วขึ้นนะ เพลงนี้ 1 ผ่านไปเพลงที่ 2 ครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า มันพอมันเร็วขึ้นมานิดนึงรู้สึกว่าผมจะชอบมากขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันอาจจะเนิบไปนิดนึงนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นไอตัว prompt เดิมหรือว่า prompt ใหม่ที่แก้ไขจังหวะเพลงนิดหน่อย มันก็จะเป็นสไตล์เดิมคือ เพราะว่ามันมี ไอ้คำหนึ่งใน prompt ที่มันสั่งไว้นะครับ ก็คือเนี่ย น่าจะเป็นคำนี้นะ steady focus เนี่ยนะ Calm เงี้ยครับ เหมือนมันเป็น prompt ที่แบบกดไว้ว่ามันต้องแบบจังหวะประมาณเนี้ยถ้าเอางี้แล้วกัน ลองดูดิถ้ามันแบบว่าให้มันจังหวะใกล้เคียงกับเพลงเดิมเลย นี่ลองดู ลองสั่งมันใหม่เลยนะ ลองดูว่าเพลงมันจะแบบโยกโยกกว่านี้ไหม มันจะสนุกคึกคักกว่านี้ไหม เป็นไปสร้างนี่สั่งใหม่เลย วิเคราะห์เพลงนี้และขอ prompt เพื่อนำไปสร้างเพลงบรรเลง แล้วก็ส่งลิงก์ให้เลยครับ ลองดูว่าเพลงมันจะกระชับมากขึ้นไหมนะครับผม แต่ส่วนตัวผมแล้วผมถูกใจใน 3-4 เพลงเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าผมจะเอาเพลงเนี่ยไปทำเพลงสไตล์ work แล้วก็ study music ผมพอแล้ว แต่ว่าผมแค่โชว์ให้ดูว่าถ้าสั่งแบบเนี้ยมันก็จะสร้าง prompt ให้เป็นอีกแบบหนึ่งครับ ที่มันแบบใกล้เคียงกับต้นฉบับมากขึ้นประมาณนี้ครับ มันก็จะวิเคราะห์เพลงไปปุ๊บแล้วก็ให้ prompt มา มาดูตอนจบเลยเนี่ย ตัวอย่าง prompt สั้นสำหรับเอาไป AI generator มีความกระชับนี่นะฮะดูรายละเอียดแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีต่างนิดหน่อย มาลองกันเลย เดี๋ยวผิดถูกเดี๋ยวดูกันพร้อมกันนี่แหละฮะ มาใส่ prompt เข้าไปปุ๊บ อันนี้ไม่ได้มีคำกดว่าแบบเพื่อเป็นเพลง study หรือ work music อะไรนะ เอาแบบพยายามให้มันใกล้เคียงกับต้นฉบับนะครับ มาดูว่าเพลงออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้อัดไปถึงเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ตอนนี้อัดไปประมาณเท่าไหร่แล้ว ดูยังไง 18 นาที ไม่คิดว่าติงจะพูดนานขนาดนี้ โอเค 18 นาทีเลยเหรอ มันน่าจะนานกับตรงช่วงไอ้เว็บ error ตอนแรกนะครับ ไม่เป็นไร ยาวไปยาวไปครับ ถ้าใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะฮะ นะโอเค เดี๋ยว เห็นไหมครับ มันก็จะสร้างชื่อเพลงแล้วก็บอกรายละเอียดเพลงว่าใช้เครื่องดนตรีอะไรแนวเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วประมาณ1 นาทีนะครับลองฟังเลยครับ Prompt ที่สร้างล่าสุดนะครับ เพลงที่1 ทำไมดูไม่เหมือนเลยวะ ใน prompt มันบอกว่า 80 BPM อ่ะ คือมันอ่านว่าเพลงเนี้ย เพลงพี่อิวเนี่ยมัน 80 BPM ก็ตามนั้น ขี้เกียจแก้ละ <laughs> เป็นไกด์ให้ดูเฉยๆเนาะไม่ว่ากันเนาะ ถ้ามันไม่ตรงขนาดนั้น ลองดูเพลงที่2ที่แต่งมานะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม สรุปแล้วเนี่ยก็ฟังดูเหมือนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ หรือว่ามันอาจจะไอตัว AI เนี่ยมันอาจจะชินว่าผมเคยไปสั่งให้ทำเพลงแนวโฟกัสแล้วก็ study มาตลอด แล้วพอมาสั่งแบบนี้มันอาจจะงงๆ ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นไกด์คร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าวิธีการทำงานมันประมาณนี้นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็คือ ถ้าเราอยากได้เพลง ที่คล้ายๆกับเพลงที่เราชอบเพลงอะไรก็แล้วแต่ เราก็ ไปที่ YouTube เลือกเพลงมาแล้วก็ Copy ลิงก์นะครับ แล้วก็เอามาวางที่ AI จะเป็น Gemini ก็ได้หรือว่า ChatGPT ก็ได้นะครับ สั่งว่าวิเคราะห์เพลงนี้ วิเคราะห์เพลงนี้ วิเคราะห์เพลงนี้และขอ prompt เพื่อสร้างเพลง Prompt เพื่อสร้างเพลง สร้างเพลงใน Suno ประมาณนี้นะคร่าวๆสั่งประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็วางลิงก์เข้าไป แล้วมันก็จะไล่เรียงมาว่า เพลงนี้เป็นเพลงสไตล์ไหนเครื่องดนตรีอะไรอารมณ์ประมาณไหน แล้วมันก็จะมี prompt คร่าวๆให้ประมาณนี้ครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา prompt เนี่ยไปวางใน Suno นะครับผม ซึ่งในส่วนตัวที่ทำเนี่ยมันจะเป็นผมทำเป็นเพลงบรรเลงซะมากกว่า ผมก็จะติ๊ก Instrumental มันก็จะ สร้างเพลงมาให้เลย โดยที่ไม่มีเนื้อร้องนะครับ แล้วผมก็เอาไปทำต่อ ก็ทำไป ไปทำช่องเพลงดนตรีบรรเลงนะครับ ที่พยายามปั้นช่องอยู่แต่ยังไม่สำเร็จนะครับผม โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้า ชอบหรือมีคอมเมนต์อะไรก็ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์มาหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ